เย้สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยเปิดกันแบบมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าเราจะมาทำคลิป แชร์เทคนิคการถ่ายดาวของเรา แล้วก็พามาดูเบื้องหลังการถ่ายดาวนะครับ มันก็เลยต้อง มืดมากๆนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ แกรนด์แคนยอนเกาะนางคำจังหวัดพัทลุงนะ ตั้งใจว่าจะมาถ่ายทางช้างเผือกกัน แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็เลยอยากจะมาพาเพื่อนๆมาดูเบื้องหลัง แล้วก็แชร์เทคนิคว่าเวลาเราถ่ายดาวถ่ายทางช้างเผือกเนี่ยทำยังไงปรับตั้งค่ากล้องยังไงใช้อะไรบ้างนะก็จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้แล้วก็พามาถ่ายกันจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันอย่างแรกเลย นั่นก็คือสิ่งที่ต้องรู้ก่อนจะเริ่มถ่ายดาวมีอะไรบ้างไป มาเรามาพูดถึงสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนจะเริ่มต้นถ่ายดาวกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเลือก location ก่อนนะทุกคน location เนี่ยต้องเป็นที่ที่มันมืดมากๆ ไม่มีแสงรบกวนนะ เหมือนที่เราอยู่ตอนนี้นี่อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันมืดมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้างหลังเราเนี่ยจะเป็นแกรนด์แคนยอนเกาะนางคำนะทุกคน แล้วก็ตอนที่ดูมาเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเราจะเห็นทางช้างเผือกอยู่ข้างหลังพอดีเลย ซึ่งนี่แหละเราก็ต้อง plan มาก่อนนะครับ เราก็ต้องเลือก location ก่อนว่าเราจะไปถ่ายที่ไหน มีสภาพแวดล้อมเป็นยังไง มีวิวเป็นยังไงนะครับก็ต้องเลือกมาก่อนเนาะ อย่างที่สองเลยก็คือเราต้องดูตารางถ่ายดาวมาด้วยนะครับ ก็มีใน Google นะทุกคนพิมพ์ว่าตารางถ่ายดาวเดือน หรือว่าปีที่จะมาก็ได้นะเขาก็จะมีอยู่ว่าวันที่นี้ถ่ายได้กี่โมงถึงกี่โมงเห็นทางช้างเผือกตอนไหนบ้างนะครับ ใครที่มีแอปเนี่ยก็สามารถใช้แอปดูได้เหมือนกันนะ ชื่อแอปว่า Star Walk นะ ซึ่งเดี๋ยวเราไว้ขึ้นชื่อไว้ตรงนี้นะทุกคน ก็เป็นแอปที่สามารถใช้ดูดาวได้ เดี๋ยวเราก็มาใช้ดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่จะถ่ายอีกทีหนึ่งนะ แต่เราดูไว้แล้วเมื่อกี้ก็จะเห็นทางช้างเผือก อย่างที่บอกแหละมันประมาณตีสามเราก็สามารถเลื่อนเวลาดูได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายดาวเนี่ยแนะนำว่าอย่ามาคนเดียวเลย เพราะว่ามืดมากน่ากลัวมากนะครับ อย่าลืมหาเพื่อนมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ถ่ายในวันนี้กันบ้างนะครับ หลักๆนี่จะมีด้วยกัน 3 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ 1 กล้องนั่นเองทุกคนทริปนี้เนี่ยเราใช้เป็นกล้อง Sony A7C Mark II นะ เป็นกล้อง Full Frame แล้วก็ใช้เลนส์เป็น 17-28 f 2.8 ของ Tamron นะครับ อันนี้เลยคู่นี้เลยนะ ก็จริงๆเนี่ยแนะนำให้เป็นเลนส์ที่กว้าง เป็นเลนส์มุมกว้าง เป็นเลนส์วายนะครับ แล้วก็ใช้หาเลนส์ที่มี f ต่ำๆ ถ้าได้ 2.8 ก็จะดีมาก หรือว่าต่ำกว่านั้นได้อีกก็ดีมาก เหมือนเราเคยใช้ Sony 20 f 1.8 อันนั้นก็ถ่ายได้ดีมากเหมือนกันใส่กิ้งเลย แต่วันนี้เนี่ยหาไม่ได้เนาะได้เป็น 17-28 Tamron f 2.8 มาแทนก็เหลือๆและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในการถ่ายดาวนั่นก็คือขาตั้งกล้องนั่นเองนะ ก็อันนี้แหละเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็เป็นหัวใจหลักของการถ่ายดาวเลย เพราะว่าเราต้องลาก speed shutter ที่นาน มันก็เลยต้องใช้ขาตั้งกล้องนะทุกคน detail และก็วิธีการถ่ายเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนที่ถ่ายจริงๆ ขอรอเวลาให้ถึงตีหนึ่งตีสองก่อนรอทางช้างเผือกมาก่อนนะครับ
ไปทำงานในเมือง
อยากปั่นจักรยานจากกรุงเทพไป พัทยา
ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง เราว่าจะมา หามุมกัน block up มุมกันสักหน่อย อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันในการถ่ายดาวนั่นก็คือ subject นะทุกคน เวลาเราไปถ่ายดาวเนี่ยเรามักจะชอบให้มันมี subject ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ เป็นคนยืนถือไฟอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้เนี่ยตั้งใจว่าเอาเต็นท์น้องส้มมา แล้วก็ว่าจะเปิดไฟในเต็นท์เบาๆ แล้วก็ให้เป็นฉากหน้ามีวิวเป็นแกรนด์แคนยอนอยู่ข้างหลัง แล้วมีทางช้างเผือกอยู่ข้างหลังอีกทีนึงอะไรเงี้ย มันน่าจะสวยจากที่ดูเล็บมานะ นั่นแหละ ก็แนะนำว่าถ้าใครจะมาถ่ายเนี่ยหาเพื่อนมาเป็นแบบด้วยแล้วก็แบบมีไฟฉายเล็กๆสักหนึ่งอัน แล้วก็เปิดไฟเบาๆ เดี๋ยวทริปนี้จะให้น้องปูถ่าย เราจะเก็บเบื้องหลังมาฝากเพื่อนๆแทน ปูไปฝึกวิชาถ่ายดาวมาแล้ว ตอนนี้จะเป็นนักดาราศาสตร์แล้วใช่ไหม
สรุปถ่ายไม่ติด
<laughs> เขินเลย
เกินอยู่นะ เนี่ยเหมือน พอเราลองเลื่อนเวลาใช่ไหม ประมาณสักตี 4อ่ะ
อ๋อ มันจะตั้งพอดีเหรอ
เออเออใช่ใช่
เช้าเลยเหรอ ตี 4เลยเหรอ
เนี่ยเกือบเช้าเลย
แล้วถ้าตอนเที่ยงตี 1มันจะเป็นยังไง
ตี 1มันจะเป็นเหมือนพาดอ่ะ
อ๋อพาดขวางพอดีเหรอ
พาดตรงนั้นพอดีเลย ใช่
ก็ตอนนี้น่าจะถึงเวลาอันเลิกงานยามดีแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณตี 2นะ ตี 2แล้ว ก็เริ่มเห็นทางช้างเผือกขึ้นมาแล้ว อยู่ใกล้ๆเขาก็เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายกัน จริงๆก็เมื่อกี้เนี่ยเราก็จัดเฟรมลองถ่ายกันไปแล้วแหละ ขั้นแรกเลยนะทุกคนในการถ่ายทางช้างเผือกถ่ายดาวเนี่ย พอเราเลือก location ได้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาเลือกจัดเฟรมองค์ประกอบภาพต่างๆเหมือนถ่ายรูปปกติเลย ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูการตั้งค่ากันนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้เนี่ย เมื่อกี้จากที่ลองเนี่ยเราตั้ง speed shutter เป็น 15 วินาทีนะ แล้วก็ดาวมันมีความสั่นไหวอยู่นิดนึง เราก็เลยลองลด speed shutter ลงมานะครับ เป็น 13 วินาที อันนี้เนี่ยตรง speed shutter เนี่ยเพื่อนๆก็ลองปรับดูนะครับ โดยปกติแล้วเราจะเริ่มที่ 15 วินาทีไว้ก่อนแล้วก็จะเพิ่มจะลดเนี่ยดูว่าดาวของเราที่เราถ่ายเนี่ยมันเคลื่อนหรือเปล่านะ ส่วนค่า F นี่เราตั้งเป็น 2.8 ต่ำสุดเท่าที่เลนส์ทำได้เลย แล้วก็ ISO เนี่ยเราจะเริ่มประมาณ อันนี้เริ่มอยู่ที่ 2,000 2,500 ถ้ามันมืดไปก็เพิ่มเป็น 3,200 ก็ได้ หรือว่า 4,500 4,000 ก็ได้ แต่เมื่อกี้เราก็เริ่มที่ 1,600 เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกมันยังมืดไปเราก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราต้องดูหน้างานกันอีกทีนึง เหมือนว่าเคยไปถ่ายเราเนี่ยเคยไปถ่ายบนเขาใช่ไหม แล้วก็มันมืดมากแบบมืดมากจริงอ่ะเราก็ต้องดัน ISO ขึ้นไปประมาณ 3,200 4,000 เลย แต่ว่าที่นี่เนี่ยเหมือนว่ามันไม่ได้มืดขนาดนั้นยังมีไฟจากเมืองอยู่ก็จริงๆเนี่ยนอกจาก setting ค่า speed shutter F แล้วก็ ISO แล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกนะ เราก็ต้องก่อนจะถ่ายเนี่ยเราต้องตั้งเวลาในการถ่ายนะครับ เพื่อลดการสั่นไหวเวลาเรากดชัตเตอร์นะฮะโดยปกติแล้วเราก็ตั้งไว้ให้มัน delay ประมาณ 2-5 วินาทีก็คือกดแล้วให้กล้องนับถอยหลังไปเหมือนเราตั้งกล้องถ่ายรูปไปแหละทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็เราต้องตั้งเป็น manual focus นะครับ โดยที่เราจะต้องหมุนหน้าเลนส์เพื่อให้โฟกัสดวงดาวให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวไว้ขึ้น insert ให้ดูนะครับ ก็นั่นแหละพอเราโฟกัสดวงดาวแล้วเนี่ย ที่เหลือเราก็แค่กดถ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็รอจนกล้องประมวลผลเสร็จแล้วเราจะได้รูปนะ เดี๋ยวเราก็มาดูเบื้องหลังการถ่ายกันอีกทีนึง อันนี้อธิบายให้ฟังก่อน ส่วน white balance เนี่ยเราตั้ง auto ไปเลยนะทุกคน แล้วก็เราค่อยไป ปรับแต่งเพิ่มเติมทีหลังใน Lightroom นะครับ เดี๋ยวก็ทำให้ดูเหมือนกัน จะได้ครบจบกระบวนการเนาะ มาเดี๋ยวดูเบื้องหลังการถ่ายกันดีกว่า ที่มาพูดก่อนเนี่ยเพราะว่าตอนถ่ายจริงๆอ่ะเราต้องปิดไฟทั้งหมดแล้วก็มันมืดมาก เพื่อนๆจะไม่เห็นอะไรเลยนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มถ่ายกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายใบนี้กัน ใบแรกของเราแบบโหมดจริงจัง ให้พูดกดแล้วกัน
อันแรก
พูด
ปิดไฟก่อน
ปิดไฟก่อน
<laughs> โอเค
โอเค
มา นี่
นี่ เราตั้งอะไรเท่าไหร่นะ
ก็ ประมาณตอนนี้เราตั้ง13วิ
ปี13 วิ
ใช่ใช่ speed 13วิ ISO 2500
f 2.8 ระยะเลน17
ก็
กว้างสุดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ โอเคไป
กว้างสุด
เริ่ม
กัด
อันนี้คือการโฟกัสดาว
เพื่อความช่วยอีกรอบก็
เราต้องหมุนหน้าเลน แล้วก็ โฟกัสหมุนไปให้ดาวชัดที่สุด
ใช่ สำคัญสุดเลย
ถ้าไม่ใช่ก็โทษปู
เพราะไม่งั้น เบลอ <laughs> โอเค
<laughs> ปิดไฟก่อน
เราจะกด
โอเค ทุกคนรอไปด้วยกัน 15 วิท่ามกลางความมืดมิด โอเค เสร็จแล้วฮะ นี่ก็รอกล้องประมวลผล มาดูรูปกันดีกว่า
ว้าวเบลอ
ขอถือไปแบบเรียวๆเลยแล้วกันเนาะ 1 2 3 นี่เป็นไง
นี่
เดี๋ยวให้ดูดีกว่า นี่ เห็นดาวไหม ปูซูมดาวหน่อย
ได้เลย
ส่วนในเต็นท์เนี่ยเราก็จะใส่ไฟไปเบาๆ ใช้แฟลชจากมือถือนี่แหละ แล้วก็หาอะไรบังให้ไฟมันเบาที่สุด
นี่ ตอนนี้ทางช้างเผือกก็อยู่ประมาณนี้อยู่
ใช่ใช่อยู่ตรงปลายเขาเป็นแนวนอน
ใช่
โอเคครับ มาได้หนึ่งรูปแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยเราว่าถ่ายดาวถ่ายทางช้างเผือกเนี่ยมันไม่ได้ยากมากแต่ว่าที่ยากนี่ก็คือพาตัวเองมาให้อยู่ในที่ที่มันเห็นชัดๆนี่แหละนี่แหละยากแล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยนี่เราก็รอมาคืนนี้น่าจะยาว <laughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวว่าจะรูปเดิมนี่แหละเดี๋ยวว่าจะให้น้องภูไปยืนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายแบบมี subject นะใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหน ก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับโอเคไปถ่ายกันต่อ ตอนนี้กี่โมงแล้วภู
ตอนนี้ ตี 4แล้ว
จะตี 4แล้ว เรารอกันจน ทางช้างเผือกเนี่ยมันพาดเกือบจะตรงกลางระหว่างแกรนด์แคนยอน2ก้อนแล้ว ก็เลยมาถ่ายกันอีกรอบนึง เดี๋ยวมาดูรูปที่ได้กันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้น้องถ่ายแล้วก็เป็นแบบ ตั้งค่าเหมือนเดิมวันนี้
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
ไปกันไปเป็นแบบ <laughs> มา ดูวิธีถ่ายไปแล้วมาดูวิธีเป็นแบบกันบ้างการเป็นแบบก็ ยืนให้ถูกที่แล้วก็ยืนนิ่งๆ10 วิ ตรงนี้ไหม มาเสร็จแล้ว ยืนไป10 วิมาดูรูปกันสักหน่อยว่าเป็นยังไง เริ่มง่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิ
วายวายนี่
วายคือ
นี่
ถวยหรือไม่ถวย
นี่เดี๋ยวน่าจะต้องขยับไปทางนี้สักนิดหนึ่ง
เนี่ยดิ
นี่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 
ก็วางมาพี่รถแต่งก่อน
นะ โอเค
โอ้ว้าว มาครับเดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีการแต่งรูปดาวของเรากันที่ทุกคนได้ดูไปนะบนแอป Lightroom นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งบน iPad ก็รูปนี้แหละรูปที่ทุกคนได้ดูไปรูปที่เราไปถ่ายมานะฮะก็จริงๆเนี่ยเอาดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพราะว่ากล้องแต่ละตัวแล้วก็เลนส์แต่ละตัวเนี่ยมันจะให้ภาพที่ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เป็นไฟล์ RAW นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มแต่งกันเลยขอย้ายไป ขึ้นภาพบน iPad แล้วกันนะโอเคอันนี้ก็เป็นรูปก่อนจะแต่งนะถ่ายมาหลังกล้องก็เป็นอย่างนี้เลยขั้นแรกนี้เราก็จะมาปรับ basic กันก่อนนะครับปรับค่าแสงต่างๆให้มันเป็นสว่างขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราถ่ายมามืดไปหน่อยนะครับ ก็เพิ่มแสงเพิ่ม contrast แล้วก็ลดไฮไลท์นิดนึงเพิ่มเงาให้มันส่วนเงานี่สว่างขึ้นก็แค่นี้ก่อนไม่ได้ทำคลิปสอนแต่งรูปมานานมากแล้วเหมือนกัน แล้วนี่มาที่ curve นะครับ curve นี่เราจะจิ้มไป3จุดนะครับแล้วก็ ปรับข้างล่างขึ้นมานิดนึงไอ้ส่วนนี้เราก็ลองเล่นดูได้นะทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก เอาที่เราชอบเลย เราจะทำประมาณนี้ไม่เยอะมาก โอเค เสร็จแล้วก็จะได้มา ภาพก็จะสว่างขึ้นแหละ ทีนี้เราจะมาที่สีกันนะครับ ก็ในรูปนี้เนี่ยเราจะปรับสีฟ้าให้มันเย็นลงนิดนึง ไปที่สีฟ้าแล้วก็ เลื่อนมาทางซ้ายปุ๊บ ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงสีส้มข้างล่างเนี่ยมันยังเด่นไปหน่อยเราก็เลยเราจะลดสีเหลืองลงมาอีกนิดนึง สีส้มด้วย ประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในรูปเนี่ยมันจะ มีความม่วงๆอยู่ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราจะมาเลื่อน white balance มัน ตรง สีฟ้าเนี่ยให้ไปทางซ้ายนิดนึง เห็นไหม แล้วก็ตรง สีเขียวกับม่วงเนี่ยเราก็จะเลื่อนมาทางเขียวอีกนิดนึง นิดเดียวนะ นี่ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมากันที่การเกรดสีนะ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์กับ shadow ก็คือเงาแล้วก็ส่วนสว่าง เราจะพาเงาเนี่ยไปทางสีฟ้านะทุกคน ถ้าดูไม่ทันก็ stop หน้าจอก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็ส่วนไฮไลท์เนี่ยเราก็จะพามาทางสีฟ้าเหมือนกัน โทนรูปช่วงนี้เนี่ยเราจะให้มันอมฟ้านิดนึงนะ ทีนี้เราจะมา brush กันก็คือระบายสีในส่วนต่างๆ ที่เราอยากจะแก้ไขนะครับเราอยากให้ทางช้างเผือกเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น เอ้ยเดี๋ยวก่อน เราขอไปแวะไปที่เอฟเฟกต์นิดนึงก่อนนะครับ เรามาที่เอฟเฟกต์นิดนึง แล้วก็เราจะมาปรับพื้นผิวให้มัน ไปทางซ้ายนิดนึง พื้นผิวนี้ก็จะเป็นเหมือน ทำให้รูปเนี่ยมีความฟุ้งขึ้นไม่คมจนเกินไปนะเราชอบลดตรงนี้เพราะว่าเราอยากให้รูปมันดูsoft ๆหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่ม gain อีกนิดนึง ให้มันออกฟิล์มฟิล์มสัก10ก็พอ ประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะมา brush กัน โดยที่เราจะสร้างวงกลม ไปที่ตัวทางช้างเผือกแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมา ระบายสีมัน <laughs> ประมาณนี้เพิ่มความสว่างนิดนึง เพิ่มไฮไลท์นิดนึงให้ทางช้างเผือกเนี่ยมันชัดมากขึ้น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์นะครับ เราจะมาเพิ่มพื้นผิว ให้มันมีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความชัดด้วย ประมาณนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าทางช้างเผือกเนี่ยมันชัดขึ้นเยอะเลย เห็นไหมโอเค ได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาวงกันอีก เราจะมาวงอีกวงหนึ่งตรงส่วนที่มันมืด ตรงส่วนเต็นท์ตรงส่วนแบบเนี่ยให้มันมีความอมเหลืองอีกนิดนึง เราก็จะเลื่อนมาทางซ้ายเลื่อนมาทางขวานิดนึง เห็นไหมปรับ white balance มาทางขวานิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม ความสว่าง ตรงเงาอีกนิดนึงโอเค ได้แล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่า มีอะไรอีกบ้างที่เราอยากปรับนะ ในรูปนี้เนี่ยเราว่าเราโอเคแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าท้องฟ้าเนี่ยมันยังสว่างไปนิดนึง เราก็จะมาที่ค่า basic ใหม่แล้วก็มาลดไฮไลท์กับลดความสว่างลงอีกนิดนึง โอเค ได้แล้ว แต่ว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว before after เดี๋ยวดูรูปใหญ่กัน โอเค จริงพื้นฐานการแต่งรูปมันก็ประมาณนี้แหละที่เหลือเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ adapt แล้วก็แต่งเติมเพิ่มเติมด้วยตัวเองได้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ใครมีคำถามข้อสงสัยทั้งในการแต่งรูปแล้วก็ ทั้งในการถ่ายรูปก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์อะไรอยากให้ ทำอีก หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเบื้องหลังการเป็นบล็อกเกอร์ เบื้องหลังการท่องเที่ยวก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ ไว้จะมาทำคลิปแยกนะ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง BANK's JOURNEY กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย เย้